สวัสดีครับ ผมเอกธนพัฒน์ ที่ปรึกษาการขายจากนิสสันวารินชำราบครับ วันนี้จะมานำเสนอนิสสันคิก e-Power ใหม่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี แอล ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับ นิสสันคิกจะมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรง V-Motion มาพร้อมกับวัสดุ Piano Black ดำเงา มาพร้อมกับระบบไฟ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี โลโก้นิสสันขนาดใหญ่ติดตั้งกล้องอัจฉริยะ และติดตั้งเซ็นเซอร์ในด้านใน เพื่อตรวจจับระยะวัตถุเคลื่อนไหวในด้านหน้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้แสงสว่างสีขาวเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนิสสันคิกมาพร้อมกับล้ออัลลอยทรงสปอร์ตขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และแผงด้านข้างประตูสีเงินให้ทรงสปอร์ตและดูหรูหรา ไฟเลี้ยว แอล อี ดี พร้อมติดตั้งกล้องมองข้างเพื่อจับภาพมองข้างในด้านข้างนิสสันคิกออกแบบไฟท้ายแบบบูมแมลงแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น กันชนท้ายออกแบบใหม่พร้อมคีบรีดอากาศเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและดูหรูหรา ติดตั้งกล้องมองหลังเพื่อด้านหลังติดตั้งกล้องมองหลังเพื่อความทัศนวิสัยในการมองเห็นครับผมที่ดีโอเคนิสสันคิกมาพร้อมกับระบบกุญแจอัจฉริยะ เพียงพกกุญแจไว้กับตัวในระยะห่างไม่เกิน แปดสิบเซนติเมตร เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการเปิดปิดประตูนิสสันคิกออกแบบพวงมาลัยแบบ V-shape เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าออก พร้อมฟังก์ชันปุ่มพวงมาลัย พวงมาลัย D-shape มาพร้อมกับระบบควบคุมฟังก์ชัน Cruise Control Bluetooth แล้วก็ปรับได้สี่ทิศทาง หน้าจอ ที เอฟ ที แสดงข้อมูลทุกระบบในการขับขี่ แล้วก็ถัดไปจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด แปด นิ้ว พร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ปุ่มสตาร์ทจะวางในตำแหน่งตรงคอนโซลกลางครับ มาพร้อมกับ ปุ่มควบคุมการขับขี่มีทั้งหมดสามโหมด มีทั้งหมดปุ่ม normal mode smart mode แล้วก็ eco mode ครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะเพิ่มความปลอดภัยในการทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลัง อย่างเช่น เราบรรทุกของด้านหลังเราก็จะ เชื่อมต่อกับกล้องด้านหลังเพื่อเพิ่มภาพฉายภาพมาตรงกระจกมองหลังตัวนี้ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ เดี๋ยวส่วนถัดไปเราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นของในส่วนของเครื่องยนต์ นิสสัน e-Power ครับจะทำงานด้วยระบบ มอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ตั้งแต่ออกตัว โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ทำงานควบคู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และปั่นไปเก็บกระแสไฟอยู่ที่แบตเตอรี่ จะส่งไปยังกับมอเตอร์เพื่อขับเคลื่อน รถยนต์ ในส่วนต่อไปนะครับ เราไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้ากันครับผม ส่วนผู้โดยสารตอนหน้านะครับเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับได้สี่ทิศทางครับผมมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยทั้งหมดหกจุด จะมีถุงลมคู่หน้า ถุงลมด้านข้าง และมาแล้วก็ม่านถุงลมด้านข้างรวมทั้งหมดหกจุด ครับผม อ่าแล้วก็จะมีมาพร้อมกับช่องเก็บอ่าสัมภาระขนาดใหญ่สามารถใช้งานได้สะดวกสบายครับผม อ่าช่องสัมภาระในการจัดเก็บของครับผม ครับแล้วก็มาดูในส่วนถัดไปครับ ในจุดต่อไปนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลัง ห้องผู้โดยสารตอนหลังจะนั่งได้สะดวกสบาย เพราะระยะห่างจากเบาะหน้าและเบาะหลังที่กว้างขึ้น ในการนั่งได้สบาย มาพร้อมกับ จุดเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สองจุด ตรงที่นั่งวางแขนด้านหลัง พร้อมกับช่องวาง สัมภาระ ที่ว่างครับ ในส่วนต่อไปเราจะไปดูในส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของนิสสันคิกสามารถพับเบาะได้บานแบนเรียบ ในแบบ สี่สิบ หกสิบ เพื่อเพิ่มสัมภาระและพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากขึ้น ครับผมรายละเอียดคิกก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าท่านใดสนใจตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนิสสันคิก อัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า สนใจติดต่อได้ที่นิสสันวารินชำราบผมเอกธนพัฒน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หก เอกนิสสันวารินครับผมครับผมครับ